สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักกับ PEA VOLTA กัน PEA VOLTA คือสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ให้บริการตู้ชาร์จไฟให้กับรถยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันเราให้บริการในหลายพื้นที่ ครอบคลุม 42 จังหวัด 73 สถานีตามถนนเส้นทางหลักแล้วนะ สถานีของเราตั้งอยู่ภายในปั๊มบางจาก และสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบางแห่ง และในปี 2566 เราจะมีสถานีเพิ่มอีกกว่า100สถานี นอกจากนี้จะมีสถานีไว้บริการเพิ่มอีก รวมเป็น 1,071 สถานี ภายในปี 2574 ครอบคลุม 75 จังหวัดทั่วประเทศเลย โดยในการชาร์จกับตู้ของเราจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า PEA VOLTA ซึ่งเพื่อนๆใช้งานได้ทั้งในระบบ iOS และ Android เลย โดยการใช้งานครั้งแรกเมื่อเพื่อนๆเปิดแอปขึ้นมา อย่าลืมอนุญาตให้แอปเข้าถึงตำแหน่งอุปกรณ์ก่อน จากนั้นลงทะเบียนในแอป และเติมเงินก่อนเชื่อมต่อรถยนต์ของเรากับตู้ชาร์จนะ ส่วนรถของเพื่อนๆจะเชื่อมต่อกับตู้ชาร์จของเรายังไง มาติดตามกันใน EP ถัดไปนะ รีบโหลดเลยจะได้ไม่พลาดการชาร์จไฟ ปะ ลองเลย